ผลที่ได้จากการนำระบบ evap มาใช้ในโรงงานก็คือประหยัดค่าไฟค่าแอร์ไปประมาณ เจ็ดถึงสิบ เท่าเลยครับ หลังจากที่เราเสียค่าไฟแอร์แพงๆ สมมุติว่าเงิน หนึ่งร้อย บาท ที่เราต้องจ่ายค่าไฟเมื่อเราติดตั้งระบบ evap ตัวนี้แล้ว จะทำให้เราประหยัดไฟไปถึง เจ็ดสิบ บาทเลย เราก็จ่ายค่าไฟไปประมาณสัก สามสิบ บาทครับ อันนี้ก็ทำให้เราประสบความสำเร็จในเรื่องของต้นทุนในการผลิตสินค้าในค่าใช้จ่ายที่เราต้องเสียกับค่าไฟแพงๆไป เราก็ทำให้ประหยัด ก็ทำให้เรามีแต้มต่อหรือมีกำไรมากขึ้นในการผลิตสินค้าทำให้เรานั้นสามารถแข่งขันได้ในเรื่องของราคาแล้วก็กำไรที่มากขึ้น อันนี้การติดตั้งก็จะเป็นตัวเครื่องที่มีระบบน้ำอยู่ในตัวแล้วเป่าลมอัดเข้าไปในจุดลายผลิตสินค้า
ตบไม่ทั้งม้านั่นแหละ
เก็บสต็อกสินค้า packing ต่างๆ ก็จะได้ลมเย็นเหมือนกับแอร์ ไม่ได้เย็นเหมือนแอร์นะครับ แต่ว่าเย็นพอที่จะอยู่ได้เลย เนื่องจากเป็นลมด้วย แล้วก็จะเป็นความเย็นที่ทำด้วย อันนี้ก็จะเป็นพัดลมระบายอากาศดูดออกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เมื่อมีลมเข้าอีกฝั่งก็ดูดออกนี่ฮะนี่คือฝั่งขาเข้าท่านใดสนใจอยากจะนำระบบ evap ไปใช้บ้างก็สอบถามมาเข้ามาได้ครับ ถามไว้ที่ใต้คลิปก็ได้ครับ เดี๋ยวผมเข้าไปตอบหรือไม่ก็ไปที่โปรไฟล์ครับ มีเบอร์โทรอยู่ก็ปรึกษาพูดคุยกันโทรมาหาได้เลยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อน โชคดีมีเงินใช้ครับ ผมเอกไอน้ำ